สวัสดีค่ะ พบกับครูพี่กุ๊กนะคะจาก Billion Academy นะคะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาพบกันในรอบของตลาดเอเชียเปิดเนาะตอนเช้านะคะ เวลา 8:14 นาทีนะคะ เอาละค่ะ เรามาสรุปผลกำไรนะคะ ผลประกอบการของเมื่อวานนี้กันก่อนเลยนะคะ ครูพี่กุ๊กสรุปมาให้แล้ว TP ฝั่ง buy นะคะ เมื่อวานกำไรไป 3,895 จุดนะคะ TP ฝั่ง sell ค่ะ 1,650 จุดนะคะ รวมผลประกอบการเมื่อวาน 5,545 จุดนะคะอ่ะเมื่อวานเรามาดูการตอนทุ่มหนึ่งที่เป็น TP สุดท้ายของเราเนาะเมื่อวานเนี่ยถ้าใคร buy ก็จะได้1ออเดอร์ ถ้าใคร sell ก็จะได้อีก1ออเดอร์ เพราะฉะนั้นเมื่อวานตอนรอบค่ำเนี่ย ถ้าใครที่เข้าตามจุด entry ที่ครูพี่กุ๊กให้ ก็คือจะได้2ออเดอร์เลยนะคะอ่ะเรามาดูกัน นี่ค่ะ ตอนทุ่มหนึ่งเนาะตรงนี้ที่ครูพี่กุ๊กบอกว่าราคาน้องทองเนี่ยเขาไปแล้วนะทุกคนเขาไปแล้ว ถ้าใครจะ buy ก็ MM ด้วยเลื่อน trailing stop มา แล้วเมื่อวานนะคะ ราคาของน้องทองเนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้เนาะราคาอยู่ที่ 2514 นะคะ 2514 ตรงนี้เขาราคาวิ่งไปถึง ราคานะคะวิ่งไปถึง 2523 เพราะฉะนั้นแท่งนี้ 1 ทุ่ม ใครที่ buy มาได้ไป 958 จุด ส่วน sell ครูพี่กุ๊กให้ตำแหน่ง sell ไว้แล้ว เห็นปะ แล้วราคาเนี่ยตอน2ทุ่มก็มาอยู่ที่ราคา 2519 ถ้าใคร sell ตรงนี้ก็ได้แล้วเนาะหรือใครที่เขา sell ตั้งแต่ตรงนี้เนี่ย ตรงทุ่มหนึ่งอะนะ ตรงทุ่มหนึ่งเนี่ย แล้วที่มันมีการแรงขายเทลงมาเนี่ยนะคะ อันนี้เราไม่พูดถึงเรามาพูดถึงแท่งแดงตอน2ทุ่มเนี่ย ถ้าใคร sell มาเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ราคา2529 2519 20เนี่ยเนาะจุดนี้เลยที่ครูพี่กุ๊กให้ เป็นตำแหน่งเข้า sell ตำแหน่งสุดท้าย แล้วราคานะคะไหลลงมาที่ 2504 ตรงนี้ค่ะ 2504 ตรงนี้นะคะ ก็คือได้ไปอีก 1,650 จุดนะเพราะฉะนั้นเมื่อวานนะ เมื่อวาน TP ตามนี้เลย ผลประกอบการ 5,000 กว่าจุดนะคะอ่ะครบสรุปแล้ว ทีนี้เรามาวิเคราะห์กัน ประจำวันนี้ราคาของน้องทองเนี่ย ไปในทิศทางไหนกันบ้าง เราไปดูที่ time frame day กันเลยค่ะ เรามาดูที่ time frame day นะคะ วันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหว เทรนด์ wave เป็นอย่างไรกันบ้างนะใน time frame day นะคะ ใน time frame day เนี่ย ครูพี่กุ๊กบอกแล้วว่า wave 3เขาขึ้นตรงนี้เนาะแจ้งมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นู้นเลยนะคะ แล้วก็คือตรงเนี้ย3กับ0เขาขึ้นแล้วนะ3กับ0ขึ้นแล้ว3ขึ้นนะ0ก็ขึ้น0อ่ะ0นะคะขึ้น ครูพี่กุ๊กจะให้ไว้แบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น3ต้องลงมาทำ4 0ต้องลงมาทำ1นะคะอ่ะนะครูพี่กุ๊กบอกเสมอเสมอนะคะ ส่วนเทรนด์เรามาดูเทรนด์กัน เทรนด์ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เทรนด์ยังเป็นแบบนี้อยู่นะ แล้วก็มีเทรนด์ใหม่เกิดขึ้นนะคะ มีเทรนด์ใหม่เกิดขึ้น ก็คือตรงนี้นะคะ เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามองเนี่ย ถ้ามองในเรื่องของเทรนด์เนาะ ก็คือเป็นเทรนขาขึ้นแต่มีเทรนขาลงกำกับเช่นเดียวกัน มีเทรนขาลงนะคะกำกับเช่นเดียวกัน ครูพี่กุ๊กให้ไว้เสมอๆนะ ทั้งเทรนทั้ง wave นะคะ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยเขาจะวิ่งอยู่แค่กรอบบริเวณนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่เทรด time frame ใหญ่ time frame day นะคะ สังเกตเทรนที่ครูพี่กุ๊กให้นะ ราคาเขาจะวิ่งอยู่แค่ ตรงบริเวณนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครจะย่อ buy ถ้าใครจะย่อ buy นะ ให้ราคาเนี่ยเขายืนเหนือเส้นเทรนของครูพี่กุ๊กไปก่อน เส้นเทรนด้านบนนี้นะ ให้ราคายืนเหนือไปก่อนนะคะ ยืนเหนือไปก่อน ไม่หรือใครจะรอให้เขาย่อลงมาติดเทรนตรงนี้แล้วค่อย buy ขึ้นไปก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมนะคะคุณขา wave เนี่ย wave 3ขาขึ้น เขาขึ้นแล้วก็คือ wave 3ต้องลงมาทำ wave 4 wave 0ขาลงขึ้นแล้ว wave 0ต้องมาทำ wave 1เพราะฉะนั้นระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะคะ อันนี้นะคะ ครูพี่กุ๊กจะย้ำในทุกๆรอบเลยนะคะอ่ะเราไปดูใน time frame H4 ใน time frame H4 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง Time frame H4 นะ Time frame H4 เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมนะ เพราะว่าครูพี่กุ๊กจะบอกเลยว่า ให้ระวัง นะคะ ให้ระวัง นะ นี่นะคะ จะได้เทรนขึ้นแบบนี้ แล้วก็ มีเทรนขึ้น เกิดขึ้นใหม่ เช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกับ time frame day เลยนะคะ นี่ กำกับไว้ให้แบบนี้นะ อันนี้ใน time frame H4 นะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ เทรนลงมีคลุมไหม เทรนลงมีคลุมแน่นอนนะคะ เทรนลงมีคลุมแน่นอน เทรนลงนะคะ แบบนี้ แล้วมีคลุมอีกไหม มีอีกนะคะ มีเทรนคลุมอีกนะ เทรนขาลงนะ มีคลุมอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนจะสังเกตว่า อันนี้ให้ครูพี่กุ๊กใส่เว็บให้ด้วยเนาะ แล้วก็2นะคะ นี่นะ เป็นเทรนขาลงนะคะ อันนี้ จะเป็นโอ้ย เป็น4เป็น1นะคะ นะ ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเขียนตรงนี้ให้ด้วย พิมพ์ตรงนี้ให้ด้วยนะคะว่าเนี้ยเป็น0นะคะ ใน time frame H4 wave จะเป็นแบบนี้นะคะ ใน time frame H4 wave จะเป็นแบบนี้เนาะ นะคะ ใน time frame H4 จะเป็นอย่างนี้ จะสังเกตได้ว่า wave ทางด้านขาขึ้นเนี่ยเขามา wave 4แล้วนะคะ 3 ลงมาทำ4นะคะ 4เนี่ยเขาจะต้องขึ้นไปทำ5นะ เพราะฉะนั้นเรารอจังหวะนะคะ เรารอจังหวะนะ แต่ว่าอย่าลืมนะ wave ขาลงเลข2ขึ้นแล้วนะคะ wave ขาลงเลข2ขึ้นแล้วนะ อันนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ2ต้องลงมาทำ3เพราะฉะนั้น wave 4อันนี้อาจจะยังไม่จบใน time frame ใหญ่นะ ใน time frame H4 wave 2เนี่ยอาจจะยังลงไม่จบ เขาอาจจะยังลงต่อได้นะคะ ยังลงต่อได้นะ ทีนี้เราไปดูใน time frame H1 กันค่ะ เราไปดูใน time frame H1 กันนะคะ time frame H1 เป็นอย่างไรบ้าง time frame H1 นะคะ เราดูกันในเรื่องของ wave ก่อนเลย ในเรื่องของ wave นะคะ อันนี้เป็น wave 2ขึ้น มันขึ้นมาหลายวันแล้วเนาะ อันเนี้ย เป็น wave 2ขึ้นนะคะ ตรงนี้ เราดูการวิเคราะห์การใน time frame H1 นะคะ เพราะว่าเราจะเข้าทำกำไรใน time frame H1 นะคะ ที่เราใช้ได้กำไรกันในทุกๆวันนะคะ ได้กำไรกันในทุกๆวันเลย ตรงนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวครูพี่กุ๊กเลื่อนมาหน่อย นี่นะคะ เว็บก็จะแบบนี้นะคะ ยาวลงมานี่เลยนะคะ อันนี้เป็นของ Time Frame H1 นะคะ เว็บจะเป็นแบบนี้นะทีนี้เรามาดูเทรนค่ะ ของ Time Frame H1 เทรนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เทรนโอ้ Time Frame H1 นะคะนี่เลยนะคะ เส้นเทรนมาแล้วนะคะ แล้วก็มีเทรนเส้นน้อยๆนะคะ เส้นน้อยๆ ขึ้นตรงนี้นะคะ ขึ้นตรงนี้อีกนะนะคะเรามาดูเทรนลงกันเทรนลงนี้แบบว่าใน time frame H1 นี้ครูพี่กุ๊กตียากยากเนาะ เพราะว่ามันไอ้นี้เนาะมันยาวนะคะเทรนลงคลุมไว้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เห็นกันเปล่า ย่อให้นะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะใน time frame H1 ก็คือเว็บนะ อันนี้เว็บขาขึ้น 0 1 2 นะคะ เว็บขาลง ลงมาแล้ว 0 มาทำ 1 1 มาทำ 2 นะคะ ทีนี้ 3 เนี่ย เว็บ 3 ของขาลงยังไม่จบ แสดงว่าตรงนี้เขาสามารถที่จะลงต่อได้อีกนะคะ เขาสามารถที่จะลงต่อได้อีกนะคะทีนี้เรามาดูกรอบราคาของวันนี้กันนะคะ เรามาดูกรอบราคาของวันนี้กัน กรอบราคาเฝ้าระวังของวันนี้นะคะ จะอยู่ที่ไม่ไกลค่ะ อยู่ที่ 2508 นะคะ อยู่ที่ 2508 ถึง 2504 แค่นั้นเอง ประมาณ 400 จุดนะคะ ประมาณ 400 จุด แค่นี้ อุ้ย แค่นี้เองนะคะ แค่ตรงนี้ นะคะ กรอบเฝ้าระวังราคา แค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ เป็นกรอบเล็กๆนะคะ เป็นกรอบเล็กๆนะอ่ะทีนี้เรามาหาจุดเข้ากันดีกว่า จุดเข้าฝั่งบายค่ะ จุดเข้าฝั่งบาย ราคาแรกนะคะ จุดเข้าฝั่งบายจะอยู่ที่ 2511 นะคะ 2511นี่เลย 2511 นะคะ อันนี้เป็นราคาฝั่งบาย นี้นะคะ ราคาที่สองค่ะ 2508 2508 นะคะ ราคาที่สอง ราคาให้ อุ้ย ยังไม่นี้เลย เดี๋ยวครูพี่กุ๊กเลื่อนออกมาหน่อย นะคะ ราคาที่สามค่ะ 2505 นะคะ เป็นจุดเข้าฝั่งบายนะคะ ตรงนี้เป็นจุดเข้าฝั่งบาย เรามาดูจุดเข้าฝั่งเซลล์กันบ้างนะคะ ราคาจุดเข้าฝั่งเซลล์ ราคาแรกนะคะ จะอยู่ที่ 2523 นะคะ นี่นะ ราคาแรก ราคาต่อไปค่ะ 2515 นะคะ ตรงนี้ไม่ถึงอีก ราคา 2515 นะคะ ราคาที่3นะคะ เป็น 2510 นี่นะคะ อันนี้เป็นจุดเข้าฝั่ง buy และจุดเข้าฝั่ง sell นะคะ ค่ะ อันนี้เป็น entry buy นี่เป็น entry buy นะคะ อันนี้จะเป็น entry sell นะคะ TP ค่ะ TP ของฝั่ง buy นะคะ TP ของฝั่ง buy โอ้จะอยู่ตรงนี้เลย TP ของฝั่ง buy นะคะ จะอยู่ตรงที่ 2523เลยนะคะ อยู่ที่2523เลย อันนี้เป็น TP ฝั่ง buy นะคะ TP ต่อไปค่ะ ก็จะเป็น2533 TP ต่อไปนะคะ2540ตรงนี้นะคะจะเป็น TP ฝั่ง buy อ่ะเรามาดู TP ฝั่ง sell กันบ้างนะคะ TP แรกค่ะ2505นะคะ จะเป็นจุดเข้าแรกของขา buy เลยนะคะ จะเป็นจุดเข้าแรกของขา buy เลยนะคะ TP ต่อไปนะคะ2499 TP ต่อไปค่ะ2493นะ อ่ะได้แล้วครบถ้วนนะคะ นี่ก่อนเดี๋ยวครูพี่ค่อยเปลี่ยนสีนะคะ นี้จะเป็น TP buy นะคะ อันนี้จะเป็น TP sell ได้แล้วนะคะ ส่วนใครจะเข้าเทรดหน้าไหน ดูที่ครูพี่กุ๊กให้ไว้นะคะ ดูที่ครูพี่กุ๊กให้ไว้ นะ ตามนี้เลยจะแม่นยำที่สุดนะคะ เพราะว่า ใครที่ติดตามครูพี่กุ๊กมาเนี่ยหลายๆอาทิตย์แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจะเข้า win ตลอดนะคะ จะเข้า win ตลอดเลยนะ คือจะไม่โดน SL เลยสักไม้หนึ่งนะคะ เข้าตามที่บอกนะคะ ดูเทรนนะคะ ดูเทรน ดูเว็บ ดูแท่งเทียนนะคะเรามาดูเรื่องแท่งเทียนกันสักนิดหนึ่ง นะคะ แท่งเทียนตอนนี้เนี่ย เขาเป็นแท่งเทียนที่บ่งบอกว่าเป็นแท่งเทียนขาขึ้นมาแล้วใช่ไหม แต่ว่าทุกท่านอย่าลืมนะคะ ตรงนี้เนี่ยตอน 7 โมงและก็ 8 โมงตอนนี้ที่เราวิเคราะห์กันเนี่ยก็คือ แท่งเทียนเขาได้ confirm แล้วนะว่าเป็นแท่งเทียนขาลงนะคะ แท่งเทียนเขา confirm แล้วว่าเป็นแท่งเทียนขาลงนะ ทีนี้ ถ้าราคาไม่สามารถยืนเหนือเส้นเทรนที่ครูพี่กุ๊กให้ไปได้นะคะ หรือไปชนเส้นเทรนตรงนี้ที่เป็นเส้นหักขาลงแข็งแรง ไม่สามารถยืนได้นะคะ ยังไงให้พิจารณานะคะว่าจะเปิดหน้า sell ไหมนะคะ หรือ ราคาเนี่ยมันยัง อยู่บริเวณนี้นะคะ ก็ดูว่ามันตรงจุดเข้า buy จุดเข้า sell หรือเปล่านะคะ อันนี้นะ ครูพี่กุ๊กให้แนวทางไว้แล้วนะคะ วิเคราะห์ไว้ให้แล้วนะ เอาละค่ะ วันนี้ครบถ้วนนะคะ เรื่องเว็บ เรื่องเทรนนะคะ เรื่องแท่งเทียน จุดเข้าออเดอร์ จุด buy จุด sell TP buy TP sell นะคะ อันนี้ให้ไว้ครบถ้วนเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกรอบหนึ่งในรอบบ่ายนะคะ ก็คือเป็นตลาดของยุโรปเปิดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ย ก็ดูราคาไปก่อนนะคะ แต่ครูพี่กุ๊กอะอยากให้ราคานะคะ เขาผ่านตรงนี้ไปก่อนนะ 2507 ตรงนี้นะคะ ถ้าราคา เขาไม่สามารถผ่าน 2507 ตรงนี้ได้นะ เปิด buy ได้นะคะ แต่ถ้าราคาเขาหลุดลงมานะคะ เปิด sell เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ คุณพี่กุ๊กให้คำแนะนำนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ ตอนบ่ายเนาะ แล้วอย่าลืมนะคะ ฝากโบรกเกอร์ PXBT นะคะ ตอนนี้มีโบนัส 100% นะคะ เงื่อนไขก็แค่เพียงคุณฝาก100เหรียญเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้ไปอีก100เหรียญทันทีเลยนะคะ แล้วก็ใครที่จะร่วมปั้นพอร์ตร้อยพิชิตพอร์ตพันเหรียญกับ Billion Academy กับครูพี่กุ๊กและกับโค้ชท่านอื่นๆนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพจ Billion Academy Facebook YouTube TikTok Billion Academy นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูพี่กุ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ตอนบ่ายนะคะ สวัสดีค่ะ